ข่าวสารข่าวการเมืองข่าวเด็ด เรื่องเล่าร้อยเอ็ด ยันเจ็ดย่านน้ำทั่วทุกภูมิภาคติดตามจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยขโมงบ่ายสามโมงคุยขโมงบ่ายสามโมง
ชวนเยาวชนต่างๆค่ะอย่าลืมว่าเรามีภูมิปัญญามีซอฟต์พาวเวอร์อยู่ในตัวกันทุกคนนะคะ
เออครับ อาโอ้โฮ
อย่างคนนี้เป็นช่างภาพอิสระ
<chuckles> ทำอะไรอะ เออ
แต่มีอาชีพเสริมไปและตอนนี้มาจากความชอบของตัวเองค่ะ
อืม
ว่าชอบเล่นว่าว
อ๋อครับโอ้โฮว่าวจุฬาเหรอ
อุ้ยตัวอย่างใหญ่ค่ะ
อืมครับ
พี่บอยหรือพี่ธวัชชัยเชี่ยวชาญค่ะ เดิมก็เป็นช่างภาพดูทรงก็ยังคล้ายกับว่าเป็นทรงช่างภาพอยู่ค่ะ
อืม ครับ เออๆใช่ๆๆๆ
แต่ด้วยความที่ชอบเล่นว่าวมาแต่ไหนแต่ไรแล้ววันหนึ่งคิดว่าเออทำเองดีกว่า
อืมครับ
ก็เลยทำว่าวเองแล้ววิ่งเล่นไปที่โรงเรียนใกล้บ้าน
อืม ครับ
เด็กๆเห็นโอ้ยชอบอยากได้บ้าง
เออ
เลยมาถามว่าพี่ขายไหมล่ะเนี่ยว่าวตัวใหญ่มากเลยค่ะ
อืมครับ
พี่ธวัชชัยก็เคยคิดว่าเออถ้าอย่างนั้นเราทำขายก็ดีกว่าทำขายเอาไว้ใน Facebook มีคนติดต่อมาซื้ออยู่ตลอดเวลานะคะ
อืมครับ
ว่าวที่ทำคือว่าวจุฬาค่ะขึ้นโครงก่อนเลยเป็นว่าวจุฬาสองห้องแบบนี้นะคะแล้วก็ด้วยวัสดุที่เบาๆค่ะขึ้นโครงสูงเนี่ยต่ำสุดก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบคือท่วมหัวแล้วที่สูงสุดนี่สูงกว่าคนอีกนะคะเนี่ยยิ้มยิ้มกันไปค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ฟันรายได้ตัวหนึ่งเป็นพันบาทนะ
เออ อืม ครับ เออ นี่ ครับโอ้นี่
โอ้ยไม่ใช่ว่าจะทำกันง่ายๆแต่พอทำแล้วขายได้อะไรอยากรู้คุณสวิทย์
นี่อะไรคุณนีรชานะครับเห็นอยู่เนี้ยโอ้เขาเรียกว่าสนูสนูตะไพศาลติดตรงหัวว่าวจุฬานะครับพอว่าวจุฬามันขึ้นสูงไปอย่างเงี้ยเสียงมันก็จะดังดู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 อยู่ที่ลมโอ้โหนอนฟังเสียงงี้กูนี่นะว่าวก็ยิ่งสูงนะครับเสียงธนูมันก็ดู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 นอนฟังตลอดมันมีความสุขมากนี่วิถีชีวิตชาวบ้านโอ้อยากจะกลับบ้านจังเลย
นี่ อืม มัน อ๋อ นี่ เอาละค่ะเดี๋ยวรอจบรายการก่อนได้ไหมคะค่อยกลับอดทนอีกประมาณห้าสิบนาทีนะคะ
กลับบ้านนอกกลับบ้านนอกเออ
อ๋อ คือตอนนี้พี่บอยบอกว่าไม่น่าเชื่อความฝันความรักในวัยเด็กทำให้มีอาชีพมีรายได้ในวันนี้ค่ะยังเป็นช่างภาพอิสระเหมือนเดิมแต่เสาร์อาทิตย์มาทำว่าวรายได้ก็คือตัวละพันโดยเฉลี่ยเลยนะคะวันหนึ่งเนี่ยได้ทำตัวหนึ่งสองตัวก็ได้นะคะหรืองานละเอียดหน่อย
อืมครับ อืม อืมครับ อาครับ
สองสาม วันเสร็จหนึ่งตัวค่ะเดือนหนึ่งเอาเป็นว่าถ้าได้สักสิบตัวคุณสวิทย์
อืมครับคุ้มเลยเหรอครับ
เป็นหมื่นแล้วค่ะ
โอ้ยครับดีจังเลยนะ
โอ้ตรงนี้แหละ คืออยากจะให้เห็นช่องทางเห็นโอกาสนะคะสำหรับคนที่มีงานประจำอยู่แล้วแล้วก็มีความรักความฝันหรือว่ามี
อืม นี่ เออครับ
skill มีทักษะในวัยเด็กเอามาทำให้เป็นรายได้ก็ได้ชื่นชมค่ะพี่บอยอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเป็นช่างภาพแล้วเป็นนักเกรงว่าวด้วยทุกวันนี้เปิด
อืม นี่ เห็นไหม อื ม ครับ
Facebook ให้คนเข้ามาสั่งทำว่าว่กันนะคะพี่ธวัชชัยก็บอกว่าอยากจะให้ทำกันเยอะๆให้เล่นกันเยอะๆค่ะสนใจเข้าไปที่
นี
Facebook
อืม
คุณลุงนะคะ
เออ
หรือโทรศัพท์พูดคุยไปก่อนก็ได้ค่ะ ในนั้นมีเบอร์โทรศัพท์ถามรายละเอียดเรื่องการเล่นว่าว
อืม ครับ โอ้ครับสนุกมากเนี่ยคุณนีรชาดูข่าวมาทั้งหมดนะครับรู้สึกว่าคันไม้คันมือมากเลย
ช่วงนี้ อืม อยากเล่นว่าวเหรอคะ
อยากทำอยากทำโน่นทำนี่นะครับเหมือนกับตัวอย่างข่าวที่ว่าไปนี่นะ
อ๋อค่ะ ค่ะ